คำถามต่อมาก็ถามว่าสอบถามอาจารย์ครับเราจะรู้ได้ยังไงว่างบออกมาดีกว่าตลาดคาดการณ์หุ้นขึ้นและจะรู้ได้ไงครับว่างบออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการณ์
อ๋อ
หุ้นถึงลงครับ
โอเคโอ้ยถามดีมากเลยนี่ชอบเลยนี่ง่ายเลย ง่ายๆนะครับก็อย่างนี้นะครับหลักๆเนี่ยนะครับคำว่าคาดการณ์ตลาดคาดการณ์เนี่ยดูง่ายมากเลยเบิร์ตก็ไปดูที่บทวิเคราะห์ อืม
อืม
คือโดยธรรมชาติเนี่ยบทวิเคราะห์เนี่ยครับเขามีหน้าที่อยู่แล้วเบิร์ตในการที่จะออกมาแล้วก็คาดการณ์งบล่วงหน้า คาดการณ์งบล่วงหน้าเออนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีที่เราจะรู้ได้ว่าว่าว่าตลาดคาดการณ์ยังไงเนี่ยดูที่บทวิเคราะห์ นะดูที่บทวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชี้นำตลาดอยู่แล้วนะครับส่วนงบออกมาจริงเนี่ยแน่นอนว่ายกอย่างเคสเลยกันนะครับยกอย่างเคสเลยเคสจริงเลยนะครับ
อืม
เคสจริงเนี่ยนะครับเออมันเป็นเคสที่พี่จะเอามาสอนลูกศิษย์สองเคสแล้วกันนะ เป็นเคสที่น่าสนใจทั้งคู่นะคำถามพี่ลองถามเบิร์ดดูก่อนเล่นๆนะครับนะเผื่อเบิร์ดรู้แล้วเบิร์ดก็แกล้งไม่รู้แล้วกันนะครับ
อืม <chuckles> โอเค
นะสมมุติว่าถ้า
เดี๋ยวแกล้งเนียนเลยครับ
เออนะบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับงบออกมาขาดทุน ไตรมาสหนึ่งนะขาดทุนคำถามพอวันที่ประกาศงบเนี่ยราคาหุ้นควรขึ้นหรือลง
ก็ควรลง
ก็ควรลงใช่ไหมอ่าแต่ของจริงนะหุ้นตัวนี้กลับขึ้นครับขึ้นทิ้ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เออ ขึ้นเยอะมากเลยเหตุผลเพราะอะไรเพราะงี้นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์เลยว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยเขาจะขาดทุนร้อยล้านไตรมาสนั้นน่ะ
อืม
แล้วราคาหุ้นเนี่ยมันลงไปล่วงหน้าแล้ว นึกออกไหม
อืม
ราคาหุ้นมันลงไปล่วงหน้าแล้วเพราะสะท้อนการขาดทุนร้อยล้านไปแล้ว แต่ปรากฏพองบจริงออกมาปุ๊บขาดทุนแค่ห้าสิบ
อืม อืม
แสดงว่าเราคิดภาพตามพี่อีตอนขาดทุนร้อยล้านเนี่ยแน่นอนว่า valuation fair price ก็ควรประมาณนี้ประมาณนี้ แต่พอขาดทุนจริงอ้าวมันขาดทุนแค่ห้าสิบล้านแสดงว่ากำไรมันต้องเพิ่มขึ้นจริงไหม
อืม
แสดงว่า fair price มันควรเพิ่มขึ้นหรือลดลง
อืม
fair price มันก็ต้องเพิ่มขึ้นราคาหุ้นก็ขึ้นไปหา
คน อืม
fair price ของของมันอันใหม่ไงนึกออกไหมเออแค่นี้เอง
อืม
อ่ะอีกเคสหนึ่งนะเคสที่สองนะบริษัทเนี่ยประกาศกำไรออกมานะ สูงสุด all time high เออ
อืม
สูงสุด all time high เลยเออ all time high เลยแต่ราคาหุ้นลงทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อา
เออเห็นไหมเป็นเคสตรงข้ามกันเพราะว่าตลาดเนี่ยคาดหวังว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยจะมีอัตรากำไรเท่านี้อ่าแต่ปรากฏว่าไตรมาสนั้นน่ะบริษัทกลับทำอัตรากำไรได้เท่านี้อ่าเห็นไหมเห็นภาพไหม
อืม
มันมีส่วนต่างอยู่คือมันผิดหวังอยู่ถึงแม้ว่ากำไรเนี่ยจะดูเหมือนมีกำไรเยอะแล้วก็กำไรสูงสุดด้วยแต่ว่า
อืม
มันน้อยกว่าที่ตลาดคิดว่าเฮ้ย คุณต้องมีอัตรากำไรเท่านี้ เอ้ยคุณต้องมีอัตรากำไรเท่านี้อ่ะแต่พอทำได้จริงเท่านี้ปุ๊บเนี่ยตลาดก็ทำโทษราคาก็ต้องเห็นไหม
อืม
fair price ก็ต้องไม่เท่ากันจริงไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม โอเค
ประมาณนี้ ครับ
อาน่าจะเคลียร์